ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอ เรื่องราวธรรมะ เกี่ยวกับการทำบุญหลังออกพรรษา ผ่านพ้นวันออกพรรษาไปแล้ว ทางช่องจิตตะพุทธะ ก็มีวิธีเสริมบุญหลังออกพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมบุญในด้านต่างๆ มาฝากกันนะคะ จะมีวิธีใดบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ 1. การถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ เช่น การทำบุญช่วยชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายภายในวัด จะช่วยเสริมให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ โดยให้ทำตามกำลังศรัทธา และต้องไม่ทำให้ตนเองลำบากด้วยนะคะ 2. ถวายรองเท้า การถวายรองเท้า เป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องเท้า จากการบาดเจ็บ เปรียบเป็นพาหนะ เพื่อเสริมความก้าวหน้า ก้าวผ่านสิ่งต่างๆ ให้ชีวิตดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 การถวายอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่าง การถวายดวงไฟ หรืออุปกรณ์ที่ให้แสงสว่าง จะช่วยส่งเสริมเรื่องของการงาน การเงิน ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ชีวิตไม่ตกอับ มืดมน มีแสงสว่างนำทางค่ะ วิธีที่ 4 ถวายอุปกรณ์ทำความสะอาด การถวายอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้กวาด แปรงขัดพื้น จะช่วยเสริมเรื่องของชีวิตที่ติดขัด ติดปัญหาอยู่ ให้มีหนทางเบาบางลงได้ค่ะ ส่วนวิธีที่ 5 การถวายสังฆทานยา ยาที่นำไปถวาย จะต้องเป็นยาที่จำเป็น ส่วนใหญ่ประกอบด้วย ยาสามัญประจำบ้าน ยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นต้น สำหรับการถวายสังฆทานยา ก็เพื่อเสริมเรื่องสุขภาพ อายุยืนยาว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ เห็นไหมคะ ว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือการทำบุญด้วยวิธีง่ายๆ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถทำได้ไม่ยากเลย แถมยังได้อานิสงส์มาก ช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรือง คิดทำสิ่งใด ก็ประสบผลสำเร็จเร็วขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธา ในการฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และถ้าท่านเห็นว่า เรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังอื่นๆ ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ